สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมพากินของแซ่บจ้ะ ไม่ใช่ดิของแซ่บเลยเขาเรียกว่าของเปรี้ยวยั่วน้ำลายสอจ้ะทุกคน ก็จะมี ตะลิงปิงนะคะ แล้วก็มีมะยมค่ะ ลูกน้อยๆ มีมะม่วงสีเหลืองๆเลย น้ำพริกเปาหวานคือแบบโอ้โห ยั่วมาก ยั่วไม่ไหวอะ ดูดิ มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆกันเลยจ้ะน้ำลายสอมาก หิวของเปรี้ยว เอาตะลิงปิงก่อนเลย ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน เปรี้ยวมาก แมงวันเข้ามา นึกอยากทุกคนก็เลยแบบว่า มะยมจ้ะ อยากโชว์อ่ะ นี่ สุดจ้ะ เปรี้ยวเข็ดฟันเลย อยากจะบอกว่าตะลิงปิงอ่ะตะลิงปิวอ่ะ ตะลิงปิงอ่ะ เปรี้ยวจนแบบว่า เข็ดฟันอ่ะ มะยมเหมือนพอทนนะ มะยมพอทนได้ ขออนุญาตคายเม็ดนะคะทุกคน ไม่ไหว เม็ดมันไปโดนแล้วมันแข็งอ่ะ ไม่ใช่องุ่นนะ <laughs> ถึงจะกินเยอะขนาดนี้ เปรี้ยวน้ำตาแตกแหละ ขอมะม่วงมาหน่อย ใครเจอตอนกลางคืนนะ ไม่งั้นก็อยาก บอกเลย น้ำจิ้มคือแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลงไปใช่ไหม โอ้ยนัวจ้ะ จริงๆเขากินเม็ดกันไหม ขออนุญาตขายเม็ด กลัวถ่ายออกมาแล้วมันแข็ง <laughs> มะยมลำพอทนนะ แต่เราไปเจอตาปิตะลิงปิงนะ เปรี้ยวจนแบบว่า ไม่มีความเป็นยามันยังอ่ะ ช่วยยายซื้อ เพราะว่า ช่วยตาซื้อ สงสารเขา ก็เลยช่วยเขาซื้อ แล้วเขาบอกว่า หนูรับประกันเลยความเปรี้ยว เปรี้ยวก็เปรี้ยว อันนี้ก็อร่อยจนหยุดไม่ได้ แต่รู้สึกว่า ฟันข้างเนี้ย เวลาหันใจอะ อย่างเงี้ย มันเสียวอะฝั่งเนี้ย คือเด้ง แล้วตกใจตัวเองอะ ไม่ไหวจ้ะ อย่าได้กินน้ำ เสียวฟันจี๊ดเลย เอาอีกดิ เพราะว่ามันเหมือนมันหยุดไม่ได้ไง มันขาดปากไม่ได้ น้ำจิ้มมันอร่อยจริงๆ ทำไมถึงทำอร่อยจัง พอจริงๆจ้ะ มะม่วงนี่นะ <laughs> มะม่วงนี้นะ น่าจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นใช่ไหม เรียมถามเขาเขาบอกว่าเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น จะตะลิงปิง แต่เรียมอะในความรู้สึกเรียมคิดว่าเป็นมะปิง ถ้ามะปิงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะนี่มะยมจ้ะ ข้องใจขอแต่อีกสักรอบ มันอร่อยนะทุกคนแต่ว่ามันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบพอกัดเข้าไปใช่ไหมน้ำมันแตกเข้าไปแบบเปรี้ยวปิดเลย อือหือ พอจะเดี๋ยวจะกินอย่างอื่นไม่ได้ ฟันมันเข็ด อิ่มแล้วจ้าทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย